โอเคผมสวัสดีครับทุกๆคนมื้อนี้ครับ ขอฝากไว้โจครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวโจจะพาทุกคนมาเฮ็ดกับดักปลาครับผม เพราะว่า แหล่งน้ำตรงเนี้ยมันเป็นทางผ่านของปลาอยู่แล้วเลยน้ำมันขวัญลง ซึ่งน้ำด้านนี้ มันเป็นน้ำที่ค่อนข้างลึกมากครับผมปลามันอยู่นี่ส่วนนี้ไหลแต่เวลา น้ำมันมากสิมันก็จะสามารถว่ายผ่านทางนี้ได้มันเขาจะมาเฮ็ดกับดักปลาไว้เพื่อที่มันเข้ามา สุกอยู่ในนี่ มาติดตามรับชมกับ joe channel ครับผมไปก่อนอื่นขออนุญาตทำที่ดักปลาก่อนครับ ไปทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่ม เฮ็ดกับดักของเรากันเลย ถ้าบ้านโจเขาจะเอิ้นว่าเฮ็ดเหาะครับผมเหาะดักปลา สำหรับคลิปวิดีโอเนี่ยโจสั่งขึ้นมาเพื่อความเพลิดเพลินนะครับผม ถ้าผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็สิได้ความเพลิดเพลิน แล้วก็ความแซ่บไปนำครับผม นะ เพราะว่าการหาอยู่หากินแบบนี้มันก็สิ เป็นสไตล์การทำของ joe channel นะครับ นี่จับปากไป โอ้ปลาบ่อนเต็มเลย เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันสำหรับเหาะดักปลาของโจตอนนี้เฮ็ดเข่าโค้งขึ้นมาเสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่เขาสิไปหา หญ้าที่เป็นใบไม้สดเอามาโปะไว้ข้างเทิง ก็ดีดักไว้ทางเข้าป่ามันสิอยู่ทางนี้นะ ที่เขาเฮ็ด กับดักไว้ถึงเวลาค่อยเข้ามาเบิ่ง ครับตอนสุดท้ายแล้ว เสร็จเรียบร้อยทุกคน นี่แหละหม่องซุ่มดักปลา เข้ามา โอเคครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ไปเสร็จแล้วครับนี่เรียบร้อยครับผมทุกคนเดี๋ยวมารอลุ้นกันทีนี้ว่าปลามันจะเข้ามาอยู่ในเหยาะบ่เหรอครับค่อยไปทำการดักเอาแล้วก็สังหารมันเพื่อไปทำเมนูครับ เสร็จแล้ว เขาแล้วเขาแล้วเขาแล้ว ดักไปเลย ปุ๊บ เอา เอานี่ โอ้โหเอาจนได้ โอ้ยสุดยอดเลยครับแบบเมนูของเรามื้อนี้ครับผมนี่เลย ปลาหมึกกล้วยยักษ์ ล้างทำความสะอาดก่อน โอเค นี่แหละครับล้างทำความสะอาดเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเฮ็ดเมนูแซ่บๆกินเฮา สุดยอด ตัวใหญ่อีหลีวะ ทางเดียวโจกออกไปออกล่าหาปลาผมเราก็ได้ปลาหมึกครับผมเป็นปลาหมึกยักษ์นี่ไปทำความสะอาดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โจขอเอิ่นว่าเป็นปลาหมึกตัวยักษ์แล้วกันครับผมมันโตใหญ่ดีปลาหมึกกล้วยตัวนี้สุดยอดดีๆครับคุณนะ เฮ้ย ใหญ่คักใหญ่เนี่ย เดี๋ยวมื้อนี้เราสิมาย่างกันแบบเด้งๆกรอบๆแซ่บๆเลยนะทุกๆคนโอเคครับปลาหมึกสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวโจขอย่างเอาขึ้นบนเตาไปย่างเลยเนาะไป ครับผมตอนนี้เอาขึ้นย่างบนเตาไฟแล้วครับหลังจากที่ ถ่านเราเริ่มกล้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะสามารถ เอาปลาหมึกของเราเนี่ยย่าง บนเตาไฟของเราที่เตรียมไว้ได้เลยนะทุกๆคน นี่ โอ้ ยอดใหญ่ยี่หลีครับ สำหรับตัวปลาหมึกของเขาเนี่ยครับมันโตใหญ่แม่ถึงใหญ่มากๆเลยแล้วก็พื้นที่ก็สิบ่พอสำหรับย่างหัวเขาสิเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยทำเมนูแซ่บๆกินเนาะ ตอนนี้ปลาหมึกเข้าโตเริ่มงอแล้วครับผมกินเริ่มหอมแล้วทุกคน โอ้โหสัมผัสได้แต่ความหอมเลยเดี๋ยวตัวสีลองมากลับด้านเบิ้ง นี่ครับกลับด้านไปเลยครับ งอจึงครึ่งเลยทีนี้ ย่างไปก่อนครับ ระหว่างรอปลาหมึกของเราย่างสุกเลยทุกๆคนเดี๋ยวโจจะพาทุกคนมาตำน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดของไอ joe channel อีกแล้วนะครับนี่ สูตรเด็ดก็คือมีพริกแดงครับผมกระเทียมสีกีบ ใส่เข้าไปเลย ตำครับทีนี้ โอเคครับผมทุกคนละเอียดเป็นที่เรียบร้อยแล้วปรุงรส ผงชูรสตวงเลยตามมาตรฐานของเราของไอ joe channel เองครับใส่นิดเดียวครับปกติ <laughs> หนึ่งฝา แล้วก็จะมีน้ำตาลครับมือนี้ใส่เป็นน้ำตาลทรายเหลืองเนาะ ฝานึงคือกันครับ นี่หวานหวานนิดนึง โคกให้น้ำตาลกับผงชูรสละลาย โอเคครับทุกๆคนละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลเราก็จะใส่น้ำปลานะครับผมทุกๆคนบีบน้ำปลาเข้าไปเลย มื้อนี้ใส่น้ำปลาที่พะโล้ครับน้ำปลาตาน้องใหม่เขาบ่ได้ ใส่มื้อนี้ เอาสูตรเข้มข้นเหมือนเช่นเคยแล้วครับทุกคนเอ้ย ไม่ต้องให้มันจงโล่งไร โอเค ประมาณนี้เราจะเติมน้ำบักนาวอีกอยู่ เลยจัดน้ำบักนาวใส่ไปอีก ลงตัวสุดๆบีบลงไปเลยครับ นาวน้ำอย่างไรครับทุกคน คลุกเข้าเข้ากัน ปลาแดงดีเถอะวะ นี่สุดยอดเลย มาครับมาทำการชิมรสเบิ้งทุกคนนี่สีน้ำจิ้มของเราสุดยอดความเข้มข้นเหนียวหนึบเหนียวหนึบ ชิมรสครับโอ้โหอีกแล้ว สูตรดั้งเดิมอร่อยสุดๆไป เทใส่ซ้ำเฮา นี่ครับ เทลงซ้ำเลย เต็มซ้ำไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ พี่น้องสุภูทุกคนตอนนี้ปลาหมึกของเรา ด้านเจียวโจกลับไว้นี่เอาแบบย่างแบบด้านหน้านี่จะเอาแบบแห้งๆจังหน่อยครับ มาเบิ่งกันเลยชวบจับไปสุดยอด พลิกขึ้นมาหน่อยนึงครับแน่เหลืองสวยมากเลยทุกคนเอ้ย สุดยอดเลย ไปขออนุญาตเลยครับผม เสิร์ฟขึ้นโต๊ะใส่ถาดของเราครับผมนี่โจเตรียมไว้แล้ววัสดุอุปกรณ์ของเราครับนี่วางไว้นี่เลย เด็ดๆทั้งนั้นเลยครับทุกคนเดี๋ยวมารอเสิร์ฟรอซิมแซ่บๆกับ joe channel เนาะมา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 กินน้ำกันครับ สำหรับเมนูโจเสิร์ฟพื้นโต๊ะเลยนะครับท่านผู้ชมที่มีกับข้าวข้าวปลากะทำเช่นเคยครับผมหากับข้าวปลามากินน้ำกันแซ่บๆเด้อทุกคนมาลุย <laughs> อย่ารีรอรอสายแล้วเนาะมาช่องไอโจเราต้องได้ความสนุกสนานไปแล้วก็ได้ความแซ่บไปพร้อมครับผมนะ นี่ปลาหมึกของเราโอ้โหชิ้นอย่างหนาคุณนะ หอมมากทุกคนตอนนี้ขออนุญาตปาดเบิ้งว่าสิออกมาแบบใดเด้อ ตอนแรกสิคิดว่ามันสิเหนียวซ้ำเหนียวซ้ำใดเนี่ยกับบ่รู้กันแต่ว่าลองมาชิมเบิ่งก่อนเนาะ นี่เลยขออนุญาตครับผมจัดเต็มๆเลยครับ พาดเจ้าเข้าไหมกุยเอาเนาะ นี่ครับ ปาดเยิ้มๆเยิ้มๆสุดยอดมาใส่ปากเน้นๆแซ่บๆน้ำกันทุกคน ยอด กรุบๆเลย ลุยเลย น้ำผัก อร่อยอร่อย กรุบ ไปไปครับ มาเบิ่งส่วนปีกมันปีกหาง ปีกหางกินกับแก้วนิดนึง เหลืองๆเลย แซ่บทุกคนแซ่บแซ่บอีหลีสุดยอด ผักกินมันเป็นไรนึง อร่อยอร่อย ไม่เหนียว เลยกัน หอมปลาหมึกมากเลยมันหอมแบบบางๆอ่ะ โคตรหอมอ่ะ มีปากเอาเลย สองไม้สองมือ สาวเขาดูเถอะ ชิ้นนี้สุดยอดเลย เดี๋ยวทุกคนเห็นชัดๆ คุณนะ เยิ้ม จิ้มซีฟู้ดเขาแบบ เปรี้ยวหวานอะ เข้มลงตัว อร่อยมากๆ ลองหามากินดูครับ ตัวเนี้ย รายการเลย เพราะว่าคิดว่ามันสิเหนียวบ่เหนียวเลย รายการเลย กรุบกรุบ ตอนนี้เตาไฟโจทำการย่างหัวมันอยู่ครับ ย่างเมื่อกี้นี้ ครับ มันเยิ้มเลย หอม หอมน้ำจับ อุ้ย ลั่นปักๆ แล้วข้างหลัง ครับ กรุบกรุบ กรอบกรอบ เต็มคำดีมาก โอเคครับทุกคน แซ่บๆ กัน สำหรับเมนูเด็ดๆ มื้อนี้ครับ ปลาหมึกกล้วยไซส์ยักษ์เลย 4 กิโล ย่างมา ตัวหนึ่งก็กินได้อิ่มครับผม กินได้หลายคนเลยล่ะ สำหรับอีกหัวมันก็ย่างอยู่ ถ้าได้สุก ถ้าสุกแล้วจะไปกินนำกันหมดครับ โอเค สำหรับคลิปนี้มาแซ่บๆ กับเป็น joe channel ก็ขอบคุณหลายๆ แล้วครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปแนะนำเมนูได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ